สวัสดีครับพบกับผมก้องก้องสมุทร Official นะครับลำเพลินโชว์ Official นะครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็หัวก็กลับมาจาก คณะหมอลำนะครับ
แม่นบ่ ครับพี่น้องกะอยู่กับช่องก้องก้องสมุทรลำเพลินโชว์พี่เกียวพี่น้อง กะเฮากะมื้อนี้เฮาว่างเนาะไอ้ วันนี้เราว่าง เมื่อวานเราเล่นที่ศรีสะเกษ
ไม่ได้ว่างเนาะ ศรีสะเกษ
ใช่วันนี้เราเล่นที่ ไม่มี
วันนี้ไม่มี
<laughs> เราเล่นไม่มีเราก็เลยเดินทางมาอำนาจเจริญครับนี่ครับบ้านของผมครับพี่น้อง บ้านพี่สาว
พี่สาวเนาะ
ก็เลยพาไอ้กล่องมาพักน้ำ
มาพัก
มื้อเช้าจังสิเดินทางไปครับ ก็เลยไปเยี่ยมเยือนทีมงานสาเกตนครศิลป์
แมน
เนี่ยเป็นไงไอ้
มื้อนี้ก็
สุดยอดครับก็เลยได้เดินทางกลับมาตั้งแต่ตี
ม่วนครับเขาเจ้าเล่นโอเคดี
2เนาะ
แมน
เพราะว่าพรุ่งนี้เขาจะเดินทางตั้งแต่เช้าเขาก็เลยกลับมา ครับตอนนี้ไอ้กล้องว่าหิวข้าวพี่น้องพูดนะบางทีล่ะ
เมื่อเขาพี่น้องเว้ย
มาหอดมีซี้นงัวครับ
อันนี้เฮ็ดหยังครับนี่
ปลาหมึกอันนี้เฮ็ดทอดซี้นครับ
ผัดสิ้นเนาะ
แม่นกินง่ายๆพี่น้องอยู่ง่ายๆกินง่ายๆ
นี่พี่น้อง
อันนั้นเป็นกะเพราปลาหมึกเมื่อกี้พัดไปแล้วเดี๋ยวกล่องมาเลย
ผักปลาหมึกครับพี่น้อง พี่ เบ้ยเดี๋ยวแซ่บ แซ่บครับพี่น้อง น้องให้กับเขาเฮ็ดแซ่บๆคือหยังนี่พี่น้องเอ้ย
อีสายพี่น้องอีสายแต่ว่าเฮ็ดอีขัวมื้อนี้ นะนะ
โอ้ย
โอ้บ่คือ
ผู้หนึ่งฝีมือผู้ดับโอ้ยเพิ่นน่ะ
พูดนะ ปกติผมก็ บ่ได้โม้หรอกครับเพราะว่าก่อนที่มาเป็นเชฟนี่ก็บ่เคยเป็นกุ๊กเลย ตีไก่อย่างเดียวผม <laughs> เอาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการ
<laughs>
ทอดซี้นครับ
มีการเนาะ ขอสิ้นครับ
อันนี้เป็นกระทะเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาผัดกะเพราปลาหมึกแล้วเฮาสิไปล้างก่อนเพราะว่าเฮา
<laughs> ล้างกันเนาะ
พาเสี่ยก้องมา เยี่ยมเยียนเฮือนหลังนี้ครับพี่น้องเป็นเฮือน
นี่ครับ
พี่สาวอยู่กับพี่สาวครับ
เพื่อนพี่สาวสกายครับ
น้องน้องหลานสาวครับพี่น้อง อีกเฮือนหลังหนึ่งกะอยู่ในหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งเพราะว่าอยู่กับยายสองคน
เพื่อนไม่ใหญ่เนาะ
แม่นเป็นอยู่กับยาย
เพื่อนไม่ใหญ่ อยู่กับยายครับ
ยายกับน้องสาวแต่ว่าอันนี้เป็นพี่สาว มันมาอยู่นี่ครับอยู่กับ
หลายคนคนภาคกลางครับอาจจะไม่เข้าใจครับระหว่างแม่ใหญ่กับ
แม่ ไม่ไง อ่ะ
ยายครับคืออะไรครับคืออันเดียวกันครับ
อันเดียวกันครับพี่น้องแม่นแม่นแม่น
อันเดียวกันนะพี่น้อง แต่ละภูมิภาคแต่ละเขตแต่ละจังหวัดเขาจะเรียกไม่เหมือนกันครับอย่างส่วนตัวบ้านผมนี่เขาเจ้าคือสิเอิ้นว่าแม่ใหญ่
ใช่ แม่น
แม่ใหญ่ก็คือยายแหละครับเป็นแม่ของแม่
อ่า
แต่ทางสกายเขาจะเอิ้นว่ายาย
ยาย
ยายครับ
ยายกับย่า
ยายกับย่าเนาะ
เป็นย่า แต่ว่าถ้าภาคกลางเขาเรียกอะไรรู้ไหม ย่า
ย่า
ใช่ครับ
ทางฝั่งพ่อเรียกว่าย่า
เรียกย่า เรียกย่า
ถ้าทางฝั่งแม่ก็เรียกว่ายาย
แม่นครับอันนี้เป็นบ้านของผมครับ
ยายครับพี่น้อง
อันนี้ก็เป็นรถพี่สาว พี่สาว พี่สาว เป็นรถพี่สาว อันนี้เป็นบ้านพี่สาว อันนี้พาอ้ายก้องมา เห็นบ่
แม่น
พาพี่ก้องมาพักอยู่บ้านก่อน พรุ่งนี้จะเดินทางไปเลย จากนี้ไปเลยก็ประมาณ 500 โล
500 โลเนาะ ตีไป 500 โลไป
ตีไป 500 โลเลยพี่น้อง เพราะว่า
500 โลครับ
เฮากะสะดวกในทางนี้นะพี่น้อง
แม่น
เพราะว่าหมู่บ้านเฮาเล่นศรีสะเกษแม่นบ่
แม่นครับ
ศรีสะเกษกับจุดนี้มันใกล้กัน ก็เลยว่ามาพักนี่ก่อน
มาพักนี่ก่อน เพราะมันอยู่
ส่วนอ้ายก้องมาธรรมชาติ มาเบิ่งการเป็นอยู่ของน้องสกายพี่น้อง
แม่นครับ
ครับ ก็เลย มาจากเยี่ยมเยือนอันทีมงานสาเกตเนาะ
แม่น ไปเยี่ยม ไปให้กำลังใจเขาเจ้าเพิ่น
เฮ็ดกับข้าวสู่อ้ายก้องกิน
ครับ
แหมพี่น้อง เฮาต้องเฮ็ดกระทะให้มันแห้งเด้ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย มีกะเพราปลาหมึกกับทอดซี้น
แม่น นะครับ หลังจากไปทัวร์มาแล้วก็มากินข้าวกินหยังครับ อันนั้นก็ไปทัวร์บ้านสกายครับ ก็ไป
มีงานอยู่ปราจีนหรือว่าสระแก้วก็จั่งพ้อกันบ้านอ้ายก้อง
แม่น
เนาะ
แม่น แม่น เดือนหน้า เดือนหน้า วันที่ 12 พฤศจิกายน
เฮามีหยังเฮาก็พึ่งพากัน
แม่นครับ
สองคนเฮา
แล้วครับ ไปดมอุจจาระหมู <laughs> บ้านอ้ายเอิ้น บ้านอ้ายเลี้ยงหมูเด้
บ้านเจ้ามีหมูหันบ่
มี ถ้าหมู่น้องมาก็มา ก็กินได้ครับพี่น้อง
มีหมูหันบ่
มี โอเค มี
ปลาจีน มีได้บ่
ปลาจีน ปลาจีน
ว้าย
จะบ่พอก็แม่ไปให้ ล้มหมูไว้ตัวหนึ่ง
พี่น้องมาเบิ่งนี่ เอา มาเบิ่งนี่ มาเบิ่งนี่
เบิ่งหยัง เบิ่งหยัง พี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่งกัน
จังหวัดบ่ ในจังหวัดอำนาจนี่ มีไผคิดว่าแกงหน่อไม้แซ่บ แกงมาสู่ผมกินนะ ผมคิดว่าบ้านผมเนี่ย ย่าผมกับพี่สาวผมเนี่ย แกงหน่อไม้แซ่บที่สุด ผมบ่ฮู้ดอกว่าทางอื่นสิแซ่บส่ำใด แต่ว่าผมมั่นใจว่าแกงหน่อไม้นี่สิแซ่บที่สุดพี่น้องเบิ่ง อันนี้ยังบ่ได้กินนะครับ เพราะว่าเฮาเพิ่งมาจากหมอลำเนาะ
แม่นๆ
ข้นๆ จังซี่เลย อันนี้ยังไม่ได้อุ่น ยังไม่ทันได้อุ่นนะครับ อยากให้มันแซ่บฮู้บ่พี่น้อง หวาน
หวาน หวาน หวาน
ผมแซ่บเลย
แต่ละหม่องแต่ละที่ครับ ก็สิสูตรบ่คือกันนะพี่น้อง
แม่น
แต่ละบ้านผมนี่คือพอได้ซดน้ำได้ พอได้กินตอนมันได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ทอดซี้นนะพี่น้อง เบ้ย ผู้ใดหิวข้าวมาเด้อครับพี่น้อง
ลิโตนพี่น้อง ลิโตนคักอีหลีนี่ ลิโตนผู้อยู่ข้างบ้าน พี่น้องได้กินบ่ หอมแฮง
ผู้ใดได้กินก็มาเด้อครับผม มากินนำกันเด้อพี่น้อง นะครับ จากเชฟสกายครับ น้องเป็นคนที่ชอบทำอาหารมากๆครับ
พี่น้องมาลองชิมฝีมือน้องสกายเบิ่ง อันนี้บ่ได้โม้ครับ หลายๆคนที่เคยชิมฝีมือน้องสกายเป็นจั่งใด เป็นจั่งใด
โอ้ แซ่บน้อง
แม่นบ่ อันนี้บ่ได้ย่องเด้ มัน อันนี้จากปากผมเอง ผมไม่ได้คิดว่าผมทำกับข้าวอร่อย แต่ว่าผมทำแล้วมันแซ่บนะพี่น้อง แม่นอีหลีเด้
ข้อยบ่ได้เว้าจกตาเด้อพี่น้อง ถ้าผู้ใดมากินฝีมือน้องสกายปุ๊บ รับรองว่าแซ่บครับพี่น้อง แซ่บอีหลีนะครับ
ครับ
กินแล้วปุ๊บ คิดฮอดบ้านเลยครับพี่น้อง
นี่แหละครับพี่น้อง คือผมกะคนอำนาจเจริญ
คนอำนาจเจริญ
ข้างบ้านผมก็มีไฮ่นา มีเลี้ยงกบ เลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ เลี้ยงงัว แม่นบ่ ธรรมชาติเฮา
แม่นๆ
ก็อยากพาอ้ายก้องมาเบิ่ง เพราะว่าบรรยากาศที่แบบตื่นขึ้นมา ตื่นมาปุ๊บมันบ่อยากไปไสเลยพี่น้อง พรุ่งนี้เราเดินทางไปไหนพี่
จังหวัดเลยครับ
จังหวัดเลย
จังหวัดเลยครับ
มื้ออื่น
400 โลพี่น้อง
ท่านใดก็อยากให้กำลังใจเด้อพี่น้องเนาะ จังหวัดเลยที่อำเภอเชียงคาน
แม่นๆ
พ้อกันจังหวัดเลยพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลก็มาให้กำลังใจได้พี่น้อง เพราะว่าเฮาสิเดินทางจากอำนาจเจริญไปเลย 500 โลครับ ไหวครับพี่น้อง
พี่น้อง ตื่นแต่เช้าเด้
7 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงสบายครับ
ตื่นแต่เช้าเด้พี่น้อง อันนี้ก็เวลาก็เกือบตี 3 เด้พี่น้อง แต่ว่าเฮาก็ธรรมชาติของคนครับ ถ้าผู้ใดหิวก็คือมากินครับ
แม่นครับ
ผู้ใดหิวคือมากินครับพี่น้อง บ่ต้องย้านว่าสิอ้วนหรือสิหนานะครับพี่น้อง
แม่นบ่
แม่น เพราะว่าถ้าผู้ใดกินแล้วปุ๊บ มื้ออื่นเฮ็ดงานก็ มันก็น้ำหนักมันคือเก่าครับพี่น้อง
เนาะ
แม่น
สบายดี
สบายสบายครับ
ถึงชีวิตจริงไม่สบาย แต่ว่าทำตัวให้สบายๆพี่น้อง
ใช่ครับ ทำตัวให้สบายๆก็จะ
เอฟซีอ้ายก้อง หรือว่าเอฟซีน้องสกายพี่น้อง ก็อย่าลืมให้กำลังใจด้วยครับเพราะว่าพรุ่งนี้เดินทางไปเลย
แม่น ครับ
เห็นบ่ เดินทางไปเลยแล้วก็ว่างมื้อหนึ่ง
แม่น
เฮาสิเดินทางมาสกล อุดร อุดร สกล นครพนม
แม่น
อุบล
แม่นๆ
พี่น้องอยู่ใกล้จังหวัดใดพี่น้องสะดวกหรือว่าจั่งใดกะพ้อกันครับ
ครับผม
อยู่ที่เลย อุดร สกล นครพนม อุบลพี่น้อง ไปทุกจังหวัดครับพี่น้องครับ
ครับผม
ท่านใดกะสะดวกกะมาพ้อกันได้ครับพี่น้อง เพราะตอนนี้กะหิวข้าว กะหิวธรรมดาล่ะ แต่ว่าเสี่ยก้องมันหิวแฮง ก็เลยว่า
หิวแฮงครับ
มาฮอดผม
หัวกลับมาจากหมอลำนี่ก็ต้องหิวเป็นธรรมดาครับพี่น้อง
ผมเป็นคนที่แบบว่าฟังคนบอกคำว่าหิวน่ะ ผมอยู่บ่ได้
อยู่บ่ได้ อยู่บ่ได้
ผมเป็นคนที่ว่าฟังคนคำว่า โอ้ย หิว ผมรำคาญพี่น้อง ผมต้อง บ่ได้ว่าอยากเฮ็ดให้กินให้มันแล้วเด้ ผมได้ยินคำว่าหิว โอ้ย ได้แม่นบ่ล่ะ
มา มา เดี๋ยวพาไปกินเนาะ
แม่น ได้เสมอพี่
ได้ แล้วพี่น้อง
ก็เลยบอกไอ้ก้องว่าอยากกินเมนูใด มีปลาหมึกกับเนื้อติดในตู้เย็น ก็เลยว่าไอ้ก้องว่าอยากกินกะเพราปลาหมึก แต่เนื้อเนี่ยอยากกินหยัง
ทีนี้ก็สิทอดไปที่นี่ก็บอกให้เนาะ
อยากกินแบบซี้นหลอดแม่นบ่ ภาษาบ้านเฮาก็เอิ้นซี้นหลอด
ซี้นหลอด ซี้นหลอด
ภาคกลางก็เอิ้นเนื้อแดดเดียว
เนื้อแดดเดียว
แต่อันนี้ไม่แดดเดียวนะครับ อันนี้คือแดดตู้เย็นครับ
ใช่ครับ
แดดตู้เย็นเดียว
แดดตู้เย็นครับผม
เฮาบ่ได้ตากแดดเลย เฮาหั่นปุ๊บ ผงนัว
ผงนัว
เกลือ
เกลือ
จบพี่น้อง
ครับผม นะครับ กะส่ำนี้นะพี่น้องนะครับผม ก็มื้อนี้เฮาก็มาเฮ็ดกับข้าวให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ
คลิปนี้จัดให้ 8 นาทีเลยพี่น้อง
8 นาทีเนาะ
เพราะว่าไอ้ก้องผู้ติดตามเริ่มสร้างรายได้แล้ว
แม่นครับ
เพราะว่าไอ้ก้องต้องเก็บชั่วโมงเนี่ยบัด
แม่น แม่น
ผมก็ต้องเก็บชั่วโมง เพราะว่าปกติถ่าย 5 นาทีใช่ไหม
ใช่
พี่ก้องก็ต้องถ่าย 8 เลยทีนี้เก็บชั่วโมง
8 นาที ใช่
ผมก็ต้องถ่าย 8 เพราะว่าผู้ติดตามมันสร้างรายได้แล้วครับพี่น้อง
ใช่ครับ
ก็อันลิ้นพันกันบ่เป็นหยังเด้พี่น้อง ก็หิวข้าวแฮงนี่ บ่เป็นหยังเด้ ผมกับไอ้ก้องหิวข้าวแฮงนี่
โอ้ยพี่น้อง ตอนนี้ข้อยหิวข้าวแล้วพี่น้อง เดี๋ยวขอจบคลิปไปสำหรับมื้อนี้เด้อครับผมนะฮะ
พี่น้องครับ
เดี๋ยวๆ คลิปหน้าครับ ติดตามนำเด้อครับผม ก้อง ก้องสมุทรลำเพลินโชว์ Official ครับ แล้วก็
น้องสกาย
แม่น
สกายหยัง
ธนาธร
โอ้ย สกายลำเพลินโชว์ Official
โอ้
ครับ ฝากพี่น้องไปติดตามกันหลายๆ ครับ ให้กำลังใจ
ครับ
น้องสกายหรือว่าไอ้ก้อง
แม่นครับ
เฮาอยู่นำกันนี่แหละสองคน
แล้วก็ทุกคนครับ
ฟิล์ม
น้องฟิล์ม
แม่นบ่ น้องฟิล์มกะ
แม่น แม่น
อยู่กับเฮานี่แหละ แต่ว่าเพิ่นกะเดินทางไปต่างหาก
แม่นครับผม
มีโอกาสจั่งสิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
โอ้ บ่ไหวแล้วพี่น้อง ขอกินข้าวกันนะพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่นะครับ โอกาสหน้านะครับผม มีหยังก็สิบอกกับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็สิโพสต์นะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับว่า
ครับพี่น้องครับ
มื้อนี้สิมีหยังนะครับ
ครับ
แต่มื้อนี้ขอกินข้าวก่อน บ่ไหวอีหลีครับ
บักสามขามานอนถ่าเลย
แม่น สามขานอน <laughs> นอนถ่าแล้วครับผม
ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากันเด้อครับผม สวัสดีครับ โอ้ย หิวข้าวแฮงบัดทีนี้